อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีเชิงบูรณาการ ส่งถึงท่านผู้ชมทุกพื้นที่บนโลกออนไลน์ ด้วยมิตรภาพและไมตรี เชิญชวนทั้งหลาย ศึกษาข้อคิดคติธรรม ต่อเติมเสริมปัญญาพัฒนาจิตใจ สร้างบุญบารมีไปพร้อมๆกันบนโลกออนไลน์ เสนอเรื่องคิดดีต่อตัวเอง ความคิดเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญ ถ้าคิดดี การพูดก็จะงาม การกระทำก็จะเหมาะสม การดำเนินชีวิตเป็นไปเพื่อความสุขสงบร่มเย็น ตรงกันข้าม ถ้าคนเหล่านั้นคิดไม่ดีซะแล้ว คำพูดถึงเขาจะดีอย่างไร เสแสร้งให้หวานชื่นใจอย่างไรก็ตาม แต่การกระทำก็จะนำมาซึ่งทุกข์โทษ เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น มีทุกข์ มีกลุ้ม มีเครียด วิตกกังวลบ่นหมอง อยู่ในทุกช่วงตอนของชีวิต วันนี้จึงนำคติเตือนใจ มาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้คิดดีต่อตัวเอง ถ้าเราคิดดีต่อตัวเองได้ เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับความเป็นจริง และอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข แม้จะมีความทุกข์ ให้นึกถึงสำนวนคำที่ท่านว่า ถ้าคนมีศีลมีธรรม ก็อยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุข หนึ่ง คิดก่อนทำ อย่าทำก่อนคิด เวลาเราจะทำอะไร คิดไตร่ตรอง คิดหน้า คิดหลัง คิดให้รอบด้าน คิดให้ถ้วนถี่ คิดให้ดี ว่ามันถูกต้อง เหมาะสม สมเหตุสมผล มันเป็นพิษเป็นภัยไหม มันจะเดือดร้อนภายหลังหรือเปล่า ผิดศีลธรรมหรือไม่ ผิดกฎหมายหรือเปล่า หรือผิดกฎกติกาของสังคมบ้านเมืองไหม ต้องคิดก่อนท่านผู้ชมทั้งหลาย มีหลายคนมักจะพูดว่า ยังไม่ทันได้คิด ถ้าคิดก่อนก็คงไม่เกิดปัญหาเช่นนี้หรอก จริงๆแล้วพูดคำนี้จะถูกทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้หรอก คนเราจะทำอะไรเนี่ย คิดทุกเรื่องนั่นแหละท่านผู้ชม แต่เพียงแต่ว่าคิดน้อยไป หรือด่วนสรุปไป ว่ามันจะต้องดีตามที่ตัวเองคิด ลืมถามคนอื่น ลืมสำรวจความคิดเห็น หรือชั่งน้ำหนักความถูกต้อง โดยไม่ลำเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรียกว่ามีความเที่ยงธรรมพอ เพราะฉะนั้นปราชญ์จึงสอนว่าคิดก่อนทำชีวิตจะพลาดพลั้งน้อย แต่ถ้าไม่คิดแล้วไปทำชีวิตจะชอกช้ำเดือดร้อน มีแต่ปัญหาและอุปสรรค เพราะฉะนั้นจงนึกเสมอว่าคิดก่อนทำ อย่าทำแล้วคิด เพราะบางทีมันผิดแล้วถึงมาคิดว่าไม่น่าจะทำเลย สอง คิดก่อนพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด คำนี้สำนวนนี้ก็น่าฟังท่านผู้ชม แล้วก็เป็นความจริงซะด้วย เวลาเราคิดเนี่ย เราคิดเยอะมากท่านผู้ชม เป็นวันข้ามคืน คิดแล้วคิดอีก ว่าจะพูดคำนี้ไหม มันเหมาะไหมณเวลานั้น มันสมควรหรือเปล่ากับเหตุการณ์นี้ มันเหมาะสมกับเวลาและโอกาสกับบุคคลนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นความมีสติสัมปชัญญะ คือรู้เนื้อรู้ตัวรู้เหตุการณ์ คนเราท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเรารู้จักคิดก่อนที่จะพูดเนี่ย ทีนี้มันก็มีคิดสองอย่างเนาะ คิดดีกับคิดไม่ดี ถ้าคิดดีคำพูดออกมา มันก็จะพอดีพองาม ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ได้คำตอบที่พอเหมาะพอดี พอไปกันได้อยู่กันได้ แต่ถ้าคิดไม่ดีซะแล้วเนี่ย ก็ทำร้ายกัน ใส่ร้ายกัน เบียดบังกัน บางทีก็ถึงกับต้องหมิ่นประมาทดูถูก เหยียดหยาม เยาะเย้ย ใช้คำวาจาที่ไม่สุภาพเป็นคำหยาบโลน หรือเป็นคำดูถูกประชดประชันส่อเสียดเบียดบัง กล่าวเท็จ เป็นซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราคิดดีต่อตัวเอง เมื่อเราคิดดีต่อตัวเอง เราก็ต้องพูดดีกับตัวเอง ยังไม่พอนะ ก็ต้องดำเนินชีวิตให้พอเหมาะพอดี ไม่เกิน ไม่น้อยไป อะไรที่มันเกินก็คงไม่ดีท่านผู้ชม น้ำหนักเกินไม่ดี ขับรถเร็วเกินไปก็สุ่มเสี่ยงอันตราย ใช้จ่ายเงินทองมากจนเกินไป มากกว่ารายรับ เรียกว่ารายจ่ายเกินรายรับ อันนี้ก็ไม่ดีอีก เครียดเป็นหนี้เป็นสิน นะ เพราะอะไรที่มันเกินไปก็สุ่มเสี่ยง กินหวานมากเกินก็สุ่มเสี่ยง กินทานเค็มมากก็ไม่งามอีกนะเพราะฉะนั้นเอาพอดีท่านผู้ชม ถ้าพอดีอะไรก็ดีดีปราชญ์ท่านบอกว่าเมื่ออะไรดีอะไรอะไรก็ดี เมื่ออะไรพอเหมาะอะไรอะไรก็พอเหมาะพอควร เพราะฉะนั้น คิดบอกตัวเราอยู่เสมอว่า จงคิดก่อนพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่เราคิด สาม คิดเป็นเห็นบุญเห็นบาป เวลาเราคิดอะไรท่านผู้ชมทั้งหลาย เราต้องระวังความลำเอียง ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะชอบ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัว นะ สิ่งเหล่านี้ จะเป็นตัวมาผลักดัน ให้เรา คิด ไม่ถูกกับสิ่งที่มันเป็น เช่น เขาชวนไปเสพสิ่งเสพติด ถ้าคนที่คิดเป็น ก็จะปฏิเสธได้ บายเบี่ยง เพื่อที่จะไม่ให้เสียมิตร อาจจะไปร่วมสักนิด แต่ไม่ได้ ร่วมเสพสิ่งเสพติดจนกระทั่งเมาไม้กลับบ้านไม่ได้ หรือขาดสติยับยั้งตัวเองไม่ได้ มันคิดเป็นก็เห็นว่าเอออันนี้มันมันถูกต้องเหมาะสมนะ การปฏิเสธที่จะไม่เสพสิ่งเสพติดกับเพื่อนไม่ได้หมายความว่าเป็นการทำร้ายน้ำใจเขา แต่เราก็ต้องจริงใจและก็จริงจังเข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี เพราะบางทีสิ่งไม่ดีมันก็ มีแรงกระเพื่อมเหมือนกัน นะฮะเพราะถ้าอยู่เป็นอยู่กลุ่มคนที่เสพสิ่งเสพติดด้วยกัน แรงปะทะก็จะค่อนมีมาก แต่เมื่อเราจริงใจจริงจัง เราจริงแท้กับมิตรภาพกับคนที่อยู่รอบข้าง ความเข้าใจความเห็นใจก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคิดเป็นเห็นบุญ เราก็ทำ เราก็พูดเราก็ร่วมกันคิด ร่วมกันสาสางร่วมกันริเริ่มกระทำสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์เป็นคุณต่อตนเองเป็นคุณต่อเพื่อนบ้านญาติมิตรหรือครอบครัวชุมชน คิดเป็นก็จะเห็นบาป เออสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีนะ ความฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไม่ดี ความเป็นคนใจร้อนวู่วามก็ไม่งาม ความเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านก็ไม่ควรอย่างยิ่ง ความเป็นคนเอาแต่ใจไม่มีเหตุมีผล นะไม่รู้จักฟังเหตุฟังผล ขุนดันทุลังอย่างเดียว เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ถูกหรือถูกไม่รู้อะ เขาทำว่าเห็นผิดเป็นชอบ เห็นชอบเป็นผิดหรือจำนวนว่าเห็นกรงจักเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดี ชีวิตจึงลิบหลี เจอทางตันมีปัญหาตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคนเราคิดเป็นเนี่ย บางทีคิดเป็นเงิน นะ คิดเป็นมงคล คิดเป็นเงินก็คือคิดให้มันเป็นมูลค่า นะ ที่จะมีรายได้ เข้ามา กับชีวิตกับครอบครัว เช่น ถ้าคิดเป็นนะ เรามีฝีมือด้านการ จักสาน เราก็เอาความคิดนี่แหละ ไปเรียนรู้เพิ่ม ฝึกทักษะเพิ่ม จักสานให้ได้หลากหลายอย่างชัดเจน พัฒนารูปแบบ พัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาสิ่งเครื่องจักสานให้ได้ประโยชน์หลากหลาย ลักษณะหลายวิธีเช่นจักสานกระบุงตะกร้า อ้าวลองปรับมาเป็นจักสานประเภทกระเป๋าบ้าง จักสานติบกระติบข้าวบ้าง จักสานเป็นแฟ้มเอกสารบ้าง เห็นไหม มันก็จะเกิดการหลากหลายเราคิดเป็นเป็นเงินเป็นมูลค่า คิดเป็นศิลปะความละเอียดอ่อนความสุนทรียะ ให้เกิดประโยชน์ ในด้านศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิต เพราะความคิดเป็นอยู่ที่มุมมอง ของคนศึกษาของคนเรียนรู้ สี่ คิดมาก มันก็กลุ้มและก็เครียด คิดมากจนทำอะไรไม่ได้กลายเป็นความกลัว คิดมากจนเกินไปจนไม่กล้าเริ่มต้นอะไร ยกตัวอย่างเช่น อุ้ย คิดอยากจะทำ ธุรกิจค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดแล้วคิดอีก คิดไปคิดมาโอ้ย มันคงขายไม่ได้หรอก นะคงขาดทุนนะ ถ้าคิดอยู่ได้แค่นี้มันก็เริ่มต้นไม่ได้ก็เครียดอยู่กับความคิด ลองหา อาชีพ ที่น่าสนใจ เราสนใจเรามีความรู้ หรือในละแวกนั้นยังไม่มีคนค้าขายหรือยังไม่ได้ทำกิจกรรมประเภทนี้ ลองเริ่มต้นดู การเริ่มต้นมันไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งจะต้องสำเร็จไปท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะคนเรามาจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้ มาจากความโง่ไปสู่ความฉลาด มาจากความไม่สำเร็จไปสู่ความสำเร็จ มาจากความล้มเหลวไปสู่การต่อสู้เพื่อให้ได้ความสำเร็จและความสุข เพราะฉะนั้นจำอยู่เสมอว่า ความโง่เป็นครูของความเฉลียวฉลาด ความพลั้งพลาด เป็นอาจารย์ของความ สมหวัง สำเร็จก้าวหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าคิดมากจนเกินไป จนไม่กล้าจะทำอะไร แล้วเราจะได้อะไรท่านผู้ชม ถ้าคิดมากจนเกินไป ว่าเราจะเป็นอะไร และคุณจะเป็นอะไรตามที่อยากเป็นได้หรือเปล่า เพราะมัวแต่คิดมากจนเกินไป เพราะถ้าคิดมากมันจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดเงื่อนไขมากจนเกินไป ลองก้าวเดินไปตามที่หัวใจเราอยากเป็นอยากได้ แต่ให้พอประมาณกับความรู้ความสามารถของตัวเอง อย่าฝันไกลจนเกินเหตุ อย่าฝันใฝ่จนเกินตัว เอาให้พอดีกับความรู้ความสามารถเรียกว่ากระชับ เป้าหมาย สิ่งที่ต้องการให้พอดีกับความรู้ความสามารถที่เรามีเราเป็นเมื่อได้มีได้เป็นเบื้องต้นแล้วเราก็พัฒนาจากสิ่งที่มันมีมันเป็นนั่นแหละครับ ให้มันมากยิ่งขึ้น โอกาสที่จะสำเร็จมีความสุขไม่ต้องเครียด ก็จะมีมากขึ้น ห้า คิดสนุก ก็ร่าเริง แต่อย่าประมาทอาจพลาดพลั้งก็ได้ เพราะคนที่จะคิดสนุกสนาน บางทีเลินเล่อประมาทหลงลืมเผลอเลอ เช่นสนุกสนาน กับการขับรถซิ่งวิ่งเร็วแข่งขันกัน โดยไม่มีกติกา เอาความสนุกว่า คิดสนุกสนาน ร้องรำทำเพลงเสียงอึกกระทึกคึกโครม รบกวนเพื่อนบ้านจนเลยเวลาจนเลยเถิด ก็ไม่ดีอีกเป็นที่รังเกียจเป็นที่ หมิ่นเป็นที่ดูถูกของเพื่อนบ้านญาติมิตร คิดสนุกสนานที่จะขับรถ เสียงดังผ่านชุมชน เพียงแต่ให้ตัวเองได้สะใจมันใจ แต่หารู้ไหมว่าคนที่ได้ยินเขาสาปแช่งเราทุกครั้ง นะฮะไม่ได้เกิดข้อดีอะไร ถามว่ามีความรู้แค่ไหนที่จะต้องไปต่อไปดัดแปลง นะเพราะว่า ยานพาหนะทั้งหลายอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย วิศวกรที่มีความรู้ชำนาญเขาออกแบบมาเรียบร้อย แม้คุณจะมาพัฒนามาดัดแปลงมาต่อยอดอะไรก็ตาม บางทีมันก็สุ่มเสี่ยง พลังพลาด จะได้ขี่รถงามๆกลายเป็นว่าถอดนู่นถอดนี่น็อตใส่ก็ไม่ครบ <laughs> ทำไปทำมาเสียงเพี้ยนหมดเลย นะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนท่อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนมากๆเอาไปเอามาละหลวม เอาไปเอามา กลายเป็น รถที่ ไม่มีสมรรถภาพเพียงพอ นะเพราะฉะนั้นเป็นความสนุกสนานต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่าสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงแล้วมีความสุ่มเสี่ยง ต่อสุขภาพ ต่อการบาดเจ็บ ต่อการสูญเสีย ทรัพย์สิน ต่อการล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นมากมายตามมา เพราะฉะนั้นคิดให้คิดจะให้สนุก ต้องระวังอย่าให้เกินลิมิตจนเกินไป หก คิดฉลาด แก้ไขได้พัฒนาเป็น ถ้าคนที่ฉลาด พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด พร้อมที่จะพัฒนาสิ่งที่ควรจะเป็นควรจะได้ และมีความมั่นใจ ที่จะยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ไม่จมปักอยู่กับความคิดเดิมๆที่คิดผิด ยอมรับความคิดที่ถูกต้องที่กว้างไกลก้าวหน้าของบัณฑิตผู้รู้ของกัลยาณมิตรทั้งหลาย ยอมเรียนรู้ศึกษาทำตามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดียิ่งขึ้นได้ เจ็ด คิดใหญ่ใจต้องนิ่งอดทน และมีสมาธิพอ <coughs> ขอโทษ เพราะฉะนั้นคำว่าคิดใหญ่ คิดทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ต้องอดทนพอ โบราณว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ลมยิ่งหนาว ลมปากคน ลมคำดูถูก คำเยาะเย้ยถากถาง ก็มีเป็นประจำ แต่ถ้าใจเรานิ่งพอ มั่นคงพอ ลมทั้งหลายก็จะกระทบกระเทือนเราไม่ได้ โบราณว่า ทำใจให้หนักเหมือนหินแท่งทึบศิลา ลมจะพัดมาก็ไม่ไหวติงฉันใด เพราะฉะนั้น คิดการใหญ่ ต้องมีความรู้ มีสติ มีปัญญา มีบุญบารมี แต่ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ฉลาดทำความดี หลีกหนีความชั่วกลัวความผิด คิดช่วยชาติ ฉลาด และยุติธรรม จะนำความคิดที่ใหญ่ ไปสู่ความสำเร็จและเป็นประโยชน์มหาศาลแก่คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรม สาธุโขโมทนาภาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน จงสุขสันต์ทุกท่านเจริญพร